สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะพาแฟนหมัดมวยครับมาดูเรทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดครับทางช่อง สาม เอช ดี ครับหมายเลขสามสิบสามนะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลาเที่ยงสิบห้านาทีเป็นต้นไปนะครับก็จัดคู่มวยโดยคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นครับ ก่อนที่จะไปดูเรทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไว้นะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำสิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากกันด้วยครับสำหรับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ แต่พร้อมนะครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับก้องพิชิตแดนซินเจวอรี่นะครับพบกับไข่มุกขาววจักรวุฒิครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับก้องพิชิตแดนซินเจวอรี่ครับก็เป็นมวยขวานะรูปร่างสูงยาวครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับวงในปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ ที บี เอ็ม ยิมครับส่วนคู่ชกครับเป็นไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับก็เป็นมวยเข่าครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับสลับไข่มุกขาวครับเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแหลงนะเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรสี่หมื่นครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเรทราคาต่อรองล่าสุดครับอยู่ที่ใครต่อรองนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับโดยเบื้องต้นนะครับผมก็ยังชอบไปที่ฐานะของก้องพิชิตแดนซินเจวอรี่นะครับทีต่อทีดูว่าอาวุธครบเครื่องกว่านะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับหมัดสวนศอกสวนแรงครับวงในก็มีขวางแทงสู้นะครับอาวุธดูว่าหลากหลายกว่านะครับถ้าแพ้ก็แพ้เพียงท้ายนะครับเลทใครต่อรองครับก็ยังชอบไปที่ก้องพิชิตแดนซินเจวอรี่ครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของไข่มุกขาววจักรวุฒิไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการครับออกชอบไปที่ก้องพิชิตนะครับ ไปดูกันที่คู่ที่สองของรายการครับสมิงแดงวจักรวุฒินะครับพบกับเพชรภูผาภูเก็ตไฟคลับนะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับสมิงแดงวจักรวุฒินะครับก็เป็นมวยเข่าอาชีพเลยนะครับเปิดเกมขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงนะครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรภูผาภูเก็ตไฟท์คลับครับหรือว่าเจ้าเพชรภูผาเอกปูยีนนะครับก็เป็นมวยขวานะฝีมือครบเครื่องครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับหมัดศอกคมรวดเร็วครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับประเภทเข่าในแข็งแกร่งครับก็ต้องอยู่ที่สมิงแดงนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายก็ต้องอยู่ที่เจ้าเพชรภูผานะครับ เรทราคาต่อรองล่าสุดครับอยู่ที่ด้านหน้าของสมิงแดงครับเป็นต่อในราคา สิบเก้า นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรภูผาภูเก็ตไฟท์คลับครับหรือว่าเจ้าเพชรภูผาเอกปูยีนนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับ เตะขวาหมัดขวานะครับฝีมือจัดมากนะครับสำหรับทางด้านของสมิงแดงนะครับวันนี้ก็ต้องลุ้นได้ท้ายนะครับถ้าไม่ยุบไม่ช็อตนะครับรับแข้งยับแน่นอนครับสำหรับสมิงแดงนะครับเลขสิบเก้านะครับออกรองครับไปที่ด้านของเพชรภูผาเอกปูยีนครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีกว่านะครับจะชนะทางด้านของสมิงแดงบอจากอาวุธไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการครับออกรองครับไปที่เพชรภูผาภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สามครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเมาคีชออาจารบุญนะครับพบกับยอดชัยหยกขาวแสนชัยยิมครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครับเมาคีชออาจารบุญครับก็เป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับวงในปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งครับแรงปลายแข็งแกร่งเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นนะครับล่าสุดก็ได้กลับมาหายใจไปแล้วนะสำหรับเจ้าเมาคีครับ ในขณะที่คู่ชกครับเป็นยอดชัยหยกขาวแสนชัยยิมนะครับก็เป็นรุ่นพี่ครับฝีมือครบเครื่องนะครับวงนอกเตะหนักต่อยแรงครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก่าเกมเลยนะครับสำหรับฐานะของยอดชัยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็สดบทเก๋าครับสดอยู่ที่เมาคีนะครับเก๋ากระดูกมวยดีนะครับก็ต้องอยู่ที่รุ่นพี่อย่างยอดชัยนะครับ เรียนราคาต่อรองล่าสุดครับอยู่ที่ฐานะของเมาคีครับเป็นต่อในราคา ห้าสี่ นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบ ไปที่ฐานะของยอดชัยหยกขาวแสนชัยยิมนะครับวงนอกเตะหนักต่อยแรงนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ดีกว่านะครับเมาคีนี่ถือว่าหยุดไปนานนะได้กลับมาหายใจไปแล้วไฟหนึ่งนะครับแต่ผมมองว่าสภาพร่างกายน่าจะยังไม่เข้าที่นะครับวันนี้ต้องเป็นฝ่ายที่เดินเปิดเกมครับสำหรับเมาคีนะครับต้องเดินบทเดินเบียดนะครับต้องลุ้นได้ท้ายนะครับแต่ว่าส่วนตัวนะเหรียญห้าสี่เนี่ยผมออกรองครับไปที่ทางหน้าของยอดชัยหยกขาวแสนชัยยิมนะครับรุ่นพี่กระดูกมวยดีกว่านะครับเตะขวาต่อยขวานะครับมีลูกเก๋านะครับไม่มีม้วนเดียวแน่นอนครับสำหรับยอดชัยนะครับออกรองครับไปที่ยอดชัยหยกขาวแสนชัยยิมนะครับ ดูกันที่คู่ที่สี่ครับคู่ปิดท้ายรายการในสัปดาห์นี้ครับโจ๊กเกอร์แปะสายสี่นะครับพบกับเพชรเสตู่ทอเทรพัฒน์ครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับโจ๊กเกอร์แปะสายสี่ครับหรือว่าโจ๊กเกอร์เพชรสี่หมื่นนะครับมวยเข่าอาชีพเลยนะครับเปิดเกมนะครับป้อมตีวงในแข็งแกร่งนะครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะสำหรับเจ้าโจ๊กเกอร์นะครับในขณะที่คู่โจ๊กครับเป็นเพชรเสตู่ทอเทรพัฒน์ครับหรือว่าเพชรเสตู่แดงเขาทรายนะครับก็เป็นมวยขวาครับครบเครื่องเลยนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดครับอาวุธหนักแรงทุกลูกกล้าแลกกล้าบวกนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะสำหรับหน้าของเพชรเสตู่ครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับประเภทเขาในแข็งแกร่งครับเดินบทเดินเบียดนี่ก็ต้องอยู่ที่โจ๊กเกอร์ ประเภทอาวุธหนักแรงนะครับเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าบวกนะครับก็ต้องอยู่ที่เพชรเสตูนะครับ เรทราคาต่อรองล่าสุดครับอยู่ที่ทางด้านของโจ๊กเกอร์ครับเป็นต่อในราคา ห้าสี่ นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมยังชอบไปที่ทางด้านของเจ้าโจ๊กเกอร์แปะสายสี่ครับหรือว่าโจ๊กเกอร์เพชรสี่หมื่นนะครับถ้าไม่พลาดนะโดนหมัดโดนนับโดนน็อกไปก่อนนะครับทีต่อทีได้ท้ายดูแข็งแกร่งกว่านะครับสภาพร่างกายก็ดูว่าสดกว่านะครับโดยเฉพาะวงในแข็งแกร่งกว่าแน่นอนนะครับบทเบียดเสียดสีกันเข้าไปนะครับสภาพร่างกายดูสดกว่านะครับสำหรับโจ๊กเกอร์นะครับต้นๆก็ระวังหมัดระวังศอกหน่อยนะครับเรทห้าสี่นะครับก็ยังชอบไปที่โจ๊กเกอร์แปะสายสี่นะครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของเพชรเซตูต่อติรพัฒน์แจ้งเกิดได้นะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการครับออกชอบไปที่โจ๊กเกอร์นะครับ และนี่ก็เป็นเรทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันชกจริงครับเรทราคาต่อรองนะครับหรือว่าคู่มวยนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากว่าวาจาใดนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ